สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องราวภาคต่อของเรื่องราวน่ารู้ของ Game of Thrones กันนั่นเองครับผมในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้พูด 15 เรื่องน่ารู้ไปนะครับผม แต่ทว่าผมนั้นยังรู้ดีนะครับว่า Game of Thrones เนี่ยมันมีเรื่องให้เราน่าอัศจรรย์อีกมากมายนะครับ และในวันนี้มันก็คือภาคต่อนั่นเองนะครับผม 15 เรื่องราวน่ารู้จาก Game of Thrones ภาคที่ 2 นะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังกันเนี่ย เราจะขอบอกก่อนเลยกลับไปดูตอนที่ 1 ก่อนนะครับผม และหากใครยังไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ผมแนะนำเลยครับ กราบเถอะมึงไปดูเถอะซีรีส์เรื่องนี้นั้น มันดีที่สุดของมวลมนุษย์แล้วครับผม แบบโอ้ยไม่รู้จะเอาอะไรมาเทียบครับ ดีเลิศประเสริฐศรีครับผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ มีร้อยให้ร้อยมีพันให้พันนะครับซีรีส์เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นก็ไปดูกันนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ดู และในตอนนี้นะครับผมเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับ 15 เรื่องราวน่าสนใจใน Game of Thrones เกมแห่งบัลลังก์นั่นเองครับผมมาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ Game of Thrones นะครับเกมแห่งบัลลังก์นั่นเองครับผมโดยเรื่องนี้นะครับเป็นศึกการแย่งชิงบัลลังก์นะครับผมซึ่งบัลลังก์ที่ทุกคนกลับมาแย่งชิงกันขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมเก้าอี้บัลลังก์ของ Game of Thrones เนี่ยใช้เวลาสร้างถึง 2 เดือนเลยนะครับผมเป็นเวลาที่นานมากๆและเป็นบัลลังก์ที่อลังการมากๆนะครับลองคิดดูนะครับผมเก้าอี้อันเดียวเนี่ยใช้เวลาสร้าง 2 เดือนนะครับซึ่งเป็นเก้าอี้ที่รวมดาบหลอมเข้าไว้ด้วยกันนะครับผมแต่ทว่าเก้าอี้ที่ดูอลังการขนาดนี้นะครับใช้เวลาสร้าง 2 เดือนนะครับผมมันกลับเทียบอะไรไม่ได้เลยนะครับกับเก้าอี้เวอร์ชั่นจริงในนิยายที่จอร์จอาร์อาร์มาตินได้แต่งเอาไว้นะครับผมเพราะว่าบัลลังก์ของจริงในนิยายเนี่ยเป็นบัลลังก์ที่ใหญ่มากนะครับถูกสร้างมาจากดาบนับพันอย่างกับแบบโอ้โหอลังการอะไรขนาดนี้แต่ด้วยเวลาที่มันมีจำกัดนะครับผม2 เดือนทำได้แค่นี้ก็บุญแล้วถ้าจะสร้างเหมือนในนิยายเนี่ยคงใช้สัก2 ปีนะครับเราไปฟังเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าบัลลังก์เนี่ยมันยิ่งใหญ่ก็จริงนะครับแต่ในบัลลังก์นี้นะครับผมดาบที่มันเอามาหลอมเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านะครับเพราะว่ามันมีดาบจากหนังเรื่องอื่นๆมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดาบของแกรนดาฟหรือว่าดาบจากหนังแอคชั่นอีกมากมายมหาศาลถูกนำมารวมกันเป็น Easter egg นะครับผมซึ่งหากสังเกตดูดีๆก็จะมองเห็นนะครับว่าอ๋อดาบแต่ละเล่มเนี่ยมีที่มานะครับไม่ใช่มากันมั่วๆเรื่องต่อมานะครับผมท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าไอทฤษฎีจอห์นสโนว์เนี่ยว่าเขาเป็นลูกของใครนะครับถูกตั้งมาตั้งนานแล้วนะครับผมก่อนที่ซีซั่น6นั้นจะเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริงและท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมจริงๆแล้วในซีรีส์นะครับมันได้แอบบอกเอาไว้แล้วว่าพ่อแม่ของจอห์นสโนว์คือใครในฉากฉากหนึ่งนะครับผมมันเป็นต้นไม้แบบเสาไม้ที่อยู่ข้างหลังจอห์นน่ะในเสานั้นนะครับมีการแกะสลักเอาไว้ว่า R บวกกับ L และนั่นนะครับผมก็คือคำใบ้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับอ๋อว่าจอห์นสโนว์เนี่ยมันคือลูกของตืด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 กับตืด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 ไปดูกันเอาเองในซีรีส์นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูตอนนี้นะครับไม่งั้นจะเป็นการ spoil เอาให้มึงไปคิดกันเอาเองเรื่องราวต่อมานะครับผมเป็นความเข้าใจผิดของทุกๆคนนะครับเรียกได้ว่า 90% ของคนที่ดู Game of Thrones เลยก็ว่าได้และเรื่องที่ว่าทุกคนผิดกันเนี่ยนะครับผมก็คือคำคมของตระกูลแลนนิสเตอร์นั่นเองครับโดยอย่างที่เรารู้กันในซีรีส์นะครับผมคนในตระกูลนี้จะมีวลีเด็ดที่ว่า Lannister always pay his debt นะครับผมหรือว่า Lannister นะจ่ายหนี้เสมอแต่จริงๆแล้วคำคมนั้นไม่ใช่นะครับผมแค่เพราะว่าพวกเขารวยนะครับพวกเขาก็เลยจ่ายกันแบบสบายๆใช้เงินเป็นน้ำนะครับผมแต่ถ้าว่าคำคมจริงๆนะครับผมก็คือ Hear me roar นะครับหรือว่าฟังกูคำรามสิซึ่งเราจะไม่ค่อยได้เห็นคนในตระกูลนี้พูดกันนะครับผม เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็สับสนกันเช่นกันนะครับผมเพราะว่าชื่อ Game of Thrones เนี่ยครับผมจริงๆไม่ใช่ชื่อของซีรีส์ในนิยายนะครับแต่มันเป็นชื่อหนังสือเล่มแรกต่างหากว่าคือ A Song of Ice and Fire ตอน Game of Thrones นะครับเล่มที่2ก็จะเป็น Clash of King มั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ไอคนทำซีรีส์เนี่ยก็เลยเอา Game of Thrones มาตั้งเป็นชื่อซีรีส์ไปเลยครับผมแต่ชื่อจริงๆของมันในนิยายเนี่ยคือ A Song of Ice and Fire นะครับหรือว่าบทเพลงแห่งน้ำแข็งและไฟนั่นเองครับผมและใครกันนอในซีรีส์เนี่ยที่มันเป็นลูกผสมระหว่างน้ำแข็งกับไฟมันก็พอจะนึกออกคนเดียวหรอวะแต่มันจะเป็นพระเอกหรือเปล่านะอันนี้ก็คงต้องรอดูกันนะครับผมเรื่องต่อมานะครับเรื่องที่6นั่นเองนะครับผมเรื่องนี้นะครับเราจะกลับมาพูดถึงความสมจริงในการถ่ายนั่นเองในตอนที่แล้วเราได้บอกไปแล้วนะครับผมว่าไอ้บทที่เป็นคนตาบอดเนี่ยมันก็ใช้คนตาบอดจริงๆมาเล่นใช่ไหมสำหรับ Game of Thrones นะครับแต่เพิ่มความสมจริงยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมไอฉากที่เขาไปเจอสัตว์ตายอะไรอย่างเงี้ยเป็นสัตว์จริงนะครับเป็นกวางจริงๆครับผมแล้วก็ฉากที่ไทวินถลกหนังกวางนะครับแบบว่ากำลังลอกหนังกวางอยู่นะครับไม่ใช่กวางปลอมนะครับแต่เป็นกวางจริงๆนะครับผมแล้วก็ตายแล้วจริงๆครับโดยบังเอิญว่าไทวินนะครับผมเสือกมี skill ในการถลกหนังสัตว์นะครับมันก็เลยดูยิ่งสมจริงขึ้นไปอีกนั่นเองเรื่องต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างดีกว่าครับผมท่านผู้ชมก็คงรู้นะครับว่าในเมื่อ Game of Thrones เนี่ยครับผมเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมฮอตฮิตติดอันดับมากๆดังเป็นพลุแตกนะครับผมจำนวนเงินนั้นก็ไหลสะพัดเข้ามาอย่างมหาศาลเลยโดย Game of Thrones นะครับตอนหนึ่งเนี่ยมีงบประมาณประมาณ180 ล้านบาทในการถ่ายทำนะครับผมซึ่งในบางตอนเนี่ยก็จะมากกว่านั้นเยอะนะครับประมาณ 200-300 ล้านเลยต่อตอนแต่แบบในค่าเฉลี่ยเนี่ยต่ำๆก็คือ180 ล้านครับผมและความที่ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดังขนาดนี้เนี่ยมีทุนสร้างมหาศาลทำทุกอย่างออกมา perfect หมดนะครับผมมันก็ได้ดึงดูดความสนใจจากทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับรวมถึงควีนอลิซาเบธจากอังกฤษด้วยครับผมโดยควีนอลิซาเบธเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแฟนซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับโดยพระองค์นั้นเคยเสด็จไปเยี่ยมเยียนกองถ่ายด้วยครับผมโอ้ เขาถ่ายกันอย่างนี้นี่เอง ฉันชอบซีรีส์เรื่องนี้มากเลย อะไรแบบนี้ครับ และแค่ควีนอลิซาเบธเสด็จไปยังไม่พอนะครับผมมันมีหนักกว่านั้นอีกนะครับ เพราะว่าข้อต่อมาของเรานะครับผมจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นงงกันไปเลยครับ อดีตประธานาธิบดีของอเมริกาบารักโอบามานะครับ ณ เวลาที่เรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขายังดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่นะครับผมก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะมานะครับ โดยในตอนนั้นนะครับ Game of Thrones กำลังจะออกซีซั่นใหม่นะครับผม แต่ด้วยความที่ว่าประธานาธิบดีของอเมริกาเนี่ยเขารอไม่ไหวนะครับเขามีธุรกิจต้องทำเยอะ มีธุระการจัดการบ้านเมืองต้องทำ เขาก็เลยไปบอกคนสร้างเนี่ย เอ้ย กูขอดูก่อนเดกูเป็นประธานาธิบดีนะเว้ย งานกูเยอะ กูเสียสละเพื่อชาติแล้วมา มึงเอามาให้กูดูก่อน และนั่นแหละครับ ผมก็ทำให้โอบามานั้นกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้ดู Game of Thrones ก่อนใครเพื่อนนั่นเองครับ อะไรมันจะดังขนาดนี้ อะไรต้องอยากดูขนาดนี้ และด้วยความดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ของ Game of Thrones เนี่ยครับผม มันก็มีสินค้าต่างๆ เกี่ยวกับ Game of Thrones เนี่ยออกมาขายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อรองเท้าอะไรก็ว่าไป แต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่มันเจ๋งมากๆเลย นั่นก็คือเมนูอาหารจาก Game of Thrones นั่นเองนะครับผม โดยเขาเอาเมนูที่ทำใน Game of Thrones เนี่ยเอามาทำออกมาเป็นหนังสือทำอาหารครับ แล้วก็เอามาขายไอ้สัตว์ แล้วก็มีคนซื้อ คือมึงจะอะไรขนาดนั้นวะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ แต่ถึงซีรีส์จะดังมากขนาดไหนนะครับผมมันก็ต้องมีด้านลบอยู่ดีใช่ไหมครับ Game of Thrones เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่ดังที่สุดก็จริงนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยซีรีส์ที่ดังที่สุดนะครับก็ต้องถูกละเมิดเยอะที่สุดนั่นเอง ซีรีส์ Game of Thrones นะครับเป็นซีรีส์ที่ถูกดาวน์โหลดแบบเถื่อนเยอะที่สุดในโลกนะครับผมเอาเป็นว่าคือแบบคนมันไม่อยากเสียเงินดูอ่ะกูก็อยากดูฟรีอ่ะก็เลยโหลดกันมานะครับผมแต่ถ้าไม่มีคนโหลดเถื่อนพวกนี้นะครับ Game of Thrones ก็คงไม่ดังขนาดนี้หรอกก็ต้องเกื้อหนุนกันไปแล้วกัน เรื่องต่อมานะครับผมเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะครับแม้ว่าจะถูกดาวน์โหลดเถื่อนเยอะก็จริง แต่ทว่ารายได้มันก็มหาศาลนะครับผมและหนึ่งในกองถ่ายหลักของ Game of Thrones นะครับถูกถ่ายใน North Island นั่นเอง โดยสถานที่แห่งนี้เป็นประเทศเล็กๆนะครับผมไม่ค่อยมีเงินมีหาอะไรมาก แต่ทว่าเมื่อ Game of Thrones ไปถ่ายนะครับผมทุกคนนี่เห่อกันหมดครับนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น GDP เพิ่มขึ้น ได้รายได้รวมมากขึ้นประมาณ 3,000 ล้านในระบบธุรกิจของเขานะครับโอ้โห 3,000 ล้านบาทครับผมซีรีส์เรื่องเดียวทำเงินเข้าประเทศได้มากขนาดนี้ เยอะอะไรเบอร์นี้ครับผม และด้วยความที่ว่ามันดังอีกนะครับผมความดังของมันยังไม่หยุดจริงๆครับ บริษัทหนังโป๊ก็ชอบเรื่องนี้เช่นกันครับ เอาไปทำหนังโป๊ล้อเลียนกันมากมาย Game of Thrones XXX Sex of Thrones โอ้อะไรมากมาย ลองไปหาในเว็บกันเองได้เลย แถมยังมีดาราหนังโป๊เข้ามาร่วมเล่นเยอะมากนะครับผม หากใครอยากรู้ก็ไป search กันเองใน Google นะครับ เราไม่ได้สนับสนุนให้เยาวชนนั้นดูหนังผู้ใหญ่ และเรื่องต่อมานะครับผมก็คือเรื่องสุดท้ายของวันนี้กันแล้วครับ อย่างที่เราได้บอกไปในตอนที่แล้วเนี่ยครับผมว่าจอร์จ อาร์ อาร์ มาตินหรือว่าคนเขียนเรื่องนี้นะครับ ได้บอกตอนจบให้กับโปรดิวเซอร์ของ Game of Thrones ทาง HBO ไปแล้ว โดยในตอนนี้ก็คงมีพวกเขา 3 คนที่รู้ตอนจบแหละครับผม แต่ทว่าโปรดิวเซอร์เนี่ยก็คิดออกมาครับว่าเขาเนี่ยอยากทำซีรีส์ถึงแค่ประมาณ 8 ซีซั่นเท่านั้น เพราะว่าถ้ายาวเกินเนี่ยมันอาจจะแบบเริ่มเละเริ่มออกทะเลนะครับผม เขาอยากให้มันจบแค่ 8 ซีซั่นเท่านั้นนะครับ แต่หารู้ไหมนะครับไอสัตว์หนังสือมันยังออกไม่จบเลย ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะมีบทสรุปออกมาเป็นเช่นไร Game of Thrones ในซีรีส์นั้นจะมีกี่ซีซั่นแล้วก็ในนิยายจะจบเมื่อไหร่อันนี้ก็คงต้องรอดูกันนะครับและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมนั้นชอบใจหรือว่าอยากคอมเมนต์อะไรก็บอกกันมาได้เลยถ้าผิดพลาดประการใดก็คงต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลยวันนี้ครับผมคงต้องขอลาไปก่อนยินดีมากนะครับผมที่ได้ทำคลิปพวกนี้ให้กับท่านผู้ชมดูขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นมีความสุขกับการดู Comic World ของเรานะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ